คำว่าลูกผู้ชายไม่ได้หมายถึงแค่การเกิดมาเป็นเพศชาย แต่เป็นคุณค่าภายในที่แสดงออกผ่านการกระทำ ความรับผิดชอบ ความเข้มแข็ง และการมีเกียรติ หลายครั้งที่สังคมตีความความเป็นชายผิดเพี้ยนไป เช่นต้องแข็งกร้าว ต้องไม่ร้องไห้ ต้องเป็นใหญ่ แต่แท้จริงแล้ว ความเป็นลูกผู้ชายคือการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง กล้าที่จะปกป้อง กล้าที่จะรับผิดชอบ และกล้าที่จะยอมรับในความอ่อนแอของตัวเอง เพื่อจะเติบโตขึ้นเป็นคนที่ดีกว่าเดิม บทความนี้จะพาคุณเข้าสู่ สิบสอง แก่นแท้ของสิ่งที่ลูกผู้ชายตัวจริงควรทำ ไม่ใช่เพื่อให้คนอื่นยอมรับเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อให้คุณเคารพตัวเอง และสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคง เราจะขยายแต่ละข้ออย่างละเอียด เพื่อให้คุณเห็นภาพ เข้าใจ และนำไปใช้ได้จริงในทุกมิติของชีวิต หนึ่ง ลูกผู้ชายต้องรับผิดชอบ ความรับผิดชอบคือนิยามสำคัญที่สุดของลูกผู้ชาย หากคุณเป็นคนที่พูดอะไรแล้วทำจริง รับผิดชอบแต่สิ่งที่เลือกเดิน คุณจะกลายเป็นที่พึ่งพาได้ในสายตาของครอบครัว คนรัก เพื่อน และสังคมโดยรอบ การรับผิดชอบไม่ได้หมายถึงเพียงการทำงานให้เสร็จ แต่หมายถึงการตระหนักในผลลัพธ์ของการกระทำทุกอย่าง เช่น หากคุณทำผิดพลาด คุณต้องยอมรับ ไม่ใช่โยนความผิดให้ผู้อื่น หรือถ้าคุณสัญญากับใครไว้ คุณต้องทำให้ได้ แม้จะเหนื่อยหรือยากลำบากก็ตาม ลองจินตนาการถึงพ่อที่รับผิดชอบครอบครัว เขาอาจไม่ใช่คนที่ร่ำรวยที่สุด แต่ทุกเช้าเขาลุกขึ้นไปทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ไม่เคยทอดทิ้ง และพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์ การรับผิดชอบเช่นนี้ สร้างความเคารพโดยไม่ต้องพูดเยอะ นี่แหละหัวใจของลูกผู้ชายตัวจริง สอง ลูกผู้ชายต้องรักษาคำพูด คำพูดของลูกผู้ชายเปรียบเหมือนสัญญาที่ผูกพันกับเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเอง หากพูดแล้วไม่ทำ คุณจะค่อยๆสูญเสียความน่าเชื่อถือ ไม่ว่าจะในเรื่องเล็กหรือใหญ่ก็ตาม การรักษาคำพูดอาจดูเป็นเรื่องยากในบางครั้ง เพราะสถานการณ์ไม่เป็นใจ แต่ลูกผู้ชายที่แท้จริงจะหาทางทำตามที่พูด หรือถ้าไม่สามารถทำได้จริง ๆ ก็จะอธิบายอย่างตรงไปตรงมา ไม่ใช่หายเงียบหรือโกหกเพื่อหนีความจริง ลองนึกถึงเพื่อนที่สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างเราในวันที่เราลำบาก หากเขามาจริง ๆ คุณจะไม่วันลืม แต่ถ้าเขาพูดแล้วไม่เคยทำ คุณก็จะค่อยๆ ถอยห่าง การรักษาคำพูดจึงเป็นการรักษาความสัมพันธ์ และยังสะท้อนถึงคุณค่าของคุณในสายตาคนอื่นอีกด้วย สาม ลูกผู้ชายต้องปกป้อง การปกป้องไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังเสมอไป แต่คือการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่สำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการปกป้องคนรัก ครอบครัว เพื่อน หรือแม้แต่ความจริง ยุติธรรม ลูกผู้ชายต้องไม่ยอมให้สิ่งที่สำคัญถูกทำร้ายโดยที่ตนเองยืนดูเฉยๆ ตัวอย่างเช่น หากเห็นเพื่อนถูกกลั่นแกล้ง คุณอาจไม่จำเป็นต้องลงไม้ลงมือ แต่คุณสามารถใช้คำพูด หรือการยืนข้างเขา เพื่อให้เขารู้ว่าไม่ได้ต่อสู้อยู่ลำพัง การปกป้องยังรวมถึงการปกป้องตัวเองด้วย ลูกผู้ชายต้องไม่ยอมให้ใครเหยียบย่ำเกียรติของตัวเองโดยการนิ่งเฉย หรือยอมทำในสิ่งที่ขัดกับหลักการชีวิตเพียงเพื่อประโยชน์ระยะสั้น การปกป้องเกียรติคือการปกป้องคุณค่าความเป็นคนของคุณเอง สี่. ลูกผู้ชายต้องกล้ายอมรับความผิด การยอมรับความผิดไม่ใช่เรื่องง่าย หลายคนเลือกจะปกปิด โยนความผิดให้ผู้อื่น หรือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่ลูกผู้ชายตัวจริงจะกล้าพูดคำว่า ผมผิด และหาทางแก้ไข การยอมรับความผิดไม่ได้ทำให้คุณดูอ่อนแอ ตรงกันข้าม มันทำให้คุณดูเข้มแข็งมากขึ้น เพราะคนที่กล้ายอมรับผิด คือลูกผู้ชายที่ซื่อตรง และพร้อมจะเติบโตจากความผิดพลาด หากคุณเป็นหัวหน้าทีม และตัดสินใจผิดพลาดจนงานล้มเหลว การโทษลูกน้องจะทำให้ทุกคนหมดศรัทธา แต่ถ้าคุณกล้ายอมรับและพร้อมหาทางแก้ไข ทีมงานจะเคารพคุณมากขึ้น และจะพร้อมเดินไปกับคุณต่อในอนาคต ห้า. ลูกผู้ชายต้องไม่หนีปัญหา ปัญหาคือบททดสอบของชีวิต ไม่มีใครที่ไม่เคยเผชิญปัญหา แต่สิ่งที่ทำให้ลูกผู้ชายแตกต่าง คือการเลือกเผชิญหน้าแทนที่จะหนี แม้บางครั้งการหนีจะดูง่ายกว่า แต่ปัญหาที่ไม่ได้รับการแก้ไขจะย้อนกลับมาเสมอ และยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ การยืนหยัดเผชิญหน้ากับปัญหาจะทำให้คุณเรียนรู้ เติบโต และเข้มแข็งขึ้นทุกครั้งที่ผ่านไป การไม่หนีปัญหาอาจหมายถึงการกล้าพูดกับคนรักในเรื่องที่ไม่สบายใจ แทนที่จะเก็บเงียบจนความสัมพันธ์พัง หรือการกล้าเจรจากับหัวหน้า แทนที่จะลาออกหนีปัญหาโดยไม่แก้ไข การเผชิญหน้าคือทางเดียวที่จะก้าวข้ามอุปสรรคได้จริง หก. ลูกผู้ชายต้องเคารพผู้อื่น การเคารพผู้อื่นคือการสะท้อนถึงการเคารพตัวเอง ลูกผู้ชายที่แท้จริงจะไม่ดูถูกใคร ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิง เด็ก คนแก่ หรือคนที่คิดต่าง ความเคารพทำให้คุณเป็นที่ยอมรับโดยไม่ต้องใช้กำลังหรือเสียงดัง หากคุณเป็นผู้ชายที่รู้จักให้เกียรติผู้หญิง คุณจะกลายเป็นผู้ชายที่น่าอยู่ใกล้ทันที หรือหากคุณเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น แม้จะไม่เห็นด้วย คุณก็จะแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่และวุฒิภาวะที่เหนือกว่า การเคารพยังหมายถึงการไม่เอาเปรียบ การไม่ล่วงละเมิด และการยอมรับในคุณค่าความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น การปฏิบัติต่อทุกคนด้วยความเคารพ จะทำให้คุณได้รับการเคารพกลับมาเช่นกัน เจ็ด. ลูกผู้ชายต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ ลูกผู้ชายไม่ใช่คนที่ไม่เคยโกรธ แต่คือคนที่รู้จักควบคุมอารมณ์เมื่อโกรธ ความสามารถในการควบคุมตัวเองคือตัวบ่งบอกวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำ หากคุณเป็นคนที่โมโหง่าย ใช้กำลังหรือตะโกนเสียงดัง คุณจะสูญเสียความเคารพในทันที แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คุณจะได้รับการยอมรับจากทุกคนรอบข้าง การควบคุมอารมณ์ยังหมายถึงการรู้จักจัดการกับความกลัว ความเครียด และความกดดัน ไม่ปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ควบคุมการตัดสินใจของคุณ แต่เลือกที่จะใช้เหตุผลและความสุขุมแทน แปด ลูกผู้ชายต้องมีเป้าหมาย ชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายก็เหมือนเรือที่ล่องกลางทะเลโดยไม่รู้ว่าจะไปไหน ลูกผู้ชายต้องมีเป้าหมายชัดเจน ทั้งในเรื่องงาน ครอบครัว และการพัฒนาตัวเอง เป้าหมายทำให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะลุกขึ้นสู้ แม้ในวันที่เหนื่อยหรือท้อแท้ มันคือเข็มทิศที่นำทางชีวิต เป้าหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป อาจเป็นเพียงการดูแลครอบครัวให้มีชีวิตที่ดีขึ้น หรือการพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเมื่อวาน แต่สิ่งสำคัญคือต้องไม่หยุดเดิน และต้องจริงจังกับสิ่งที่ตั้งใจไว้ เก้า ลูกผู้ชายต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์คือรากฐานของทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความรัก มิตรภาพ หรือการทำงาน ลูกผู้ชายที่แท้จริงจะไม่โกหก ไม่หักหลัง และไม่คดโกง เพราะเขารู้ว่าผลลัพธ์ที่ได้มาโดยไม่ซื่อสัตย์ไม่มีวันยั่งยืน ความซื่อสัตย์อาจทำให้คุณต้องสูญเสียบางสิ่งในระยะสั้น แต่จะทำให้คุณได้รับเกียรติศรัทธา และความนับถือในระยะยาว ซื่อสัตย์ต่อตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กัน หมายถึงการไม่หลอกตัวเอง ยอมรับในจุดอ่อน และหาทางพัฒนาตัวเองอย่างจริงใจ สิบ ลูกผู้ชายต้องไม่กลัวที่จะรัก การรักใครสักคนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความกล้าหาญ เพราะคุณยอมเปิดใจ ยอมเสี่ยง และพร้อมดูแลใครอีกคนอย่างดีที่สุด ลูกผู้ชายต้องกล้าที่จะรัก และแสดงออกถึงความรัก ไม่ใช่เก็บทุกอย่างไว้จนคนที่คุณรักรู้สึกโดดเดี่ยว การรักยังหมายถึงการรู้จักให้อภัย การอดทน และการเสียสละ ลูกผู้ชายที่กล้ารักไม่ใช่คนที่พูดคำหวานเก่ง แต่คือคนที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักนั้นเติบโตและมั่นคง สิบเอ็ด ลูกผู้ชายต้องพัฒนาตัวเองเสมอ โลกไม่หยุดนิ่ง หากคุณหยุดพัฒนาตัวเองคุณจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ลูกผู้ชายที่แท้จริงต้องหมั่นเรียนรู้ ฝึกฝน ท้าทายขีดจำกัด และไม่ยอมให้ตัวเองติดอยู่กับความสบาย การพัฒนาตัวเองไม่จำเป็นต้องหมายถึงการเรียนหนังสือเท่านั้น แต่รวมถึงการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ การอ่าน การดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่การพัฒนาจิตใจ ลูกผู้ชายที่ไม่หยุดพัฒนาคือลูกผู้ชายที่ไม่มีวันแพ้ เพราะเขาจะเติบโตขึ้นทุกวัน สิบสอง ลูกผู้ชายต้องเป็นตัวอย่างที่ดี ลูกผู้ชายตัวจริงไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อน ลูก หรือสังคม การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ซื่อสัตย์ และเข้มแข็ง จะทำให้คนอื่นมองคุณเป็นแบบอย่าง การเป็นต้นแบบที่ดี ไม่ใช่การแสดงออกว่าเก่งกว่าคนอื่น แต่คือการใช้ชีวิตอย่างจริงใจ และมั่นคงในสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้น ลูกผู้ชายตัวจริงไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุด ร่ำรวยที่สุด หรือมีอำนาจที่สุด แต่คือคนที่รับผิดชอบ ซื่อสัตย์ กล้าเผชิญหน้ากับความจริง และใช้ชีวิตอย่างมีเกียรติ การเป็นลูกผู้ชายคือการสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงเพื่อให้คนอื่นเคารพ แต่เพื่อให้คุณเองภูมิใจในตัวเองในทุกๆวัน